ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าความงามที่แท้จริง งามร่างนี้ก็มีวันสูญสลาย เพียงร่างกายแค่ลวงตาอย่าได้หลง ถ้างามศีลในจิตใจจะมั่นคง งามยืนยงยันชาติหน้าดังนี้แล ความงามที่แท้จริงนั้น ซึ่งความงามมีด้วยกันอยู่สองอย่าง คือความงามจากภายนอกและความงามจากภายใน งามจากภายนอกนั้นก็คืองามที่ร่างกายใบหน้าสะสวยหล่อ แต่ความงามเช่นนี้หาได้มีความจีรังยั่งยืนไม่ กลับมีการเสื่อมสลายไปได้ทุกๆขณะเวลา ชั่วพริบตาเดียวก็เปลี่ยนสภาพไปแล้ว เพียงแต่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวแค่นั้นเอง ว่ามันเปลี่ยนสภาพไปแล้ว และแป๊บเดียวก็แก่ลง แล้วก็เดินทางไปสู่ความตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าเปรียบเทียบกับความงามจากศีลภายในจิตใจแล้ว มันเป็นความงามที่อยู่คนละขั้วกันเลยล่ะ เพราะความงามจากศีลภายในจิตใจนั้น มันไม่มีตัวตนจับต้องไม่ได้ แต่มีอยู่จริง ก็เหมือนกับอากาศนั่นแหละ ที่เรามองไม่เห็น แต่เราหายใจได้ เพราะมันมีอยู่ เพราะความงามด้วยศีลนั้น งามได้จากชาตินี้และยันชาติหน้าด้วย ไม่มีวันสูญสลายไปไหน งามแบบข้ามภพข้ามชาติกันเลยทีเดียว แต่ความงามที่ร่างกายใบหน้านั้น มันงามแบบฉาบฉวยประเดี๋ยวประดาว ไม่มีอะไรที่จะยั่งยืนเลย แต่หากงามด้วยศีลนั้น ศีลมันจะฝังอยู่ในอนุสัยของเรา และจะนำทางชีวิตเราให้ก้าวเดินไป และปฏิบัติได้ถูกทางได้ดีงามได้ และศีลตัวนี้แหละ จะเป็นดั่งตัวคัดกรองสิ่งที่ดีให้กับชีวิตเราได้ และสิ่งที่ไม่ดีมันจะผ่านเข้ามาในชีวิตเราได้อย่างไรกัน ศีลจะมาประคับประคองจิตใจเราให้เราได้พินิจพิจารณาในสิ่งใดว่าควรสิ่งใดไม่ควร เมื่อเป็นดังนี้แล้วชีวิตเราจะตกต่ำได้อย่างไรกันล่ะ เพราะดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว งามร่างนี้แค่ชั่วคราวไม่ยาวนัก หากรักดียังมีทางสร้างคุณค่า เพราะอดีตไม่มีทางหวนกลับมา ยังไงซะเราก็ต้องแก่เจ็บแล้วตาย เพราะสุดท้ายก็ต้องตายกันทั้งหมด มากำหนดความแน่นอนก่อนจะสาย ปลูกฝังศีลไว้ในจิตตายก่อนตาย นำทางเราก้าวเดินไปได้ถูกทาง เรียกว่างามในทางศีลนั้นสิ้นสงสัย เป็นความงามอยู่ภายในไม่ต้องถาม ไร้ตัวตนไม่มีวันจะเสื่อมทราม เป็นความงามที่เที่ยงแท้ไม่แพ้ใคร งามอย่างไรจึงได้ใจคนทั้งโลก ต้องไม่หวังผลประโยชน์ที่ควรได้ และไม่มีซึ่งข้อแม้แต่อย่างใด เพราะจิตใจมีศีลหนุนเป็นทุนเดิม จงเจริญจิตเมตตาอย่าได้ขาด อย่าประมาทความศรัทธารีบสร้างเสริม อย่าพายเรืออยู่ในอ่างกลับมาที่เดิม มาแต่งเติมงามด้วยศีลไม่หมิ่นใคร ชีวิตนี้มีค่าได้อย่าฝันเฟื่อง งามต่อเนื่องด้วยศีลธรรมข้ามภพได้ ต่างจากงามด้วยรูปลักษณ์มันหนักใจ ยื้อให้ตายก็ไม่จีรัง ดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร